สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวชมไร่ขิง ไร่ขิงปีนี้เนี่ยราคาค่อนข้างคือราคาดีมากๆนะครับ คนที่มาซื้อเนี่ยจะเหมากันเป็นไร่ไปเลยนะครับ ปีนี้ปี 2563 เนี่ยนะครับ ซื้อขายกันเหมาไร่ละ 120,000 นะครับ อย่างลุงที่ทำอยู่เนี่ยทำอยู่ 12 ไร่ เหมาไปเลย 1.5 ล้านนะครับ ก็ถือว่า ราคานี่ดีมากนะครับ แบบลืมตาอ้าปากได้เลย นะครับ แต่บางปีถ้าไม่มีราคาเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีราคานี่คือทิ้งนะครับ <laughs> คือทิ้งเลยกิโลละ 50 ตังค์อย่างเงี้ยนะครับ คือราคานี้แต่ละปีนี้จะผันผวนสูงมากๆ อย่างปีนี้ดีมากก็แบบ เห็นเงินล้านกันเลยภายใน 5 เดือนนะฮะ เป็นขิงอ่อน นะครับ เป็นขิงอ่อนนี่คือเรื่องของราคาที่ไม่แน่ไม่นอน นะครับ แล้วก็เรื่องของความยากในการทำขิง ขิงนี่จะทำยากมากนะฮะ หัวนี่จะเป็นเชื้อราติดเชื้อราแล้วก็เน่า นะครับ เน่านี่ก็เน่าทั้งหมดนะครับ จะลามเร็วมาก แล้วก็ใบเนี่ยจะเป็นเชื้อราได้ง่ายมากนะฮะ ยาดีๆก็เอาไม่อยู่ นะจะเป็นเชื้อรา แล้วก็ดินที่ทำเนี่ย ถ้าทำปีนี้แล้วเนี่ย ปีต่อไปจะวนกลับมาทำที่ตรงนี้จะทำไม่ได้แล้วนะครับ จะต้องเว้นไปแบบ เป็น 10 ปีกว่าจะกลับมาทำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเว้นไป 2-3 ปีอย่างเงี้ยกลับมาทำใหม่ก็ไม่ได้ผลผลิตนะ หัวมันจะเน่านะครับ ยาป้องกันเชื้อราหรือยารักษาเนี่ยก็เอาไม่อยู่ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขิงแก่ ขิงแก่เนี่ยราคาจะแพงนะครับ นั่นหมายว่าต้นพันธุ์หรือว่าหัวพันธุ์ที่เราเอามาทำเนี่ย มันก็จะใช้เงินทุนที่สูงอยู่พอสมควรที่จะหาต้นพันธุ์มาในปริมาณได้เยอะๆ แล้วก็มาทำมันนะครับ อย่างลุงที่เขาทำอย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บบางส่วนไว้เป็นต้นพันธุ์นะฮะ รอให้ใบมัน คือรอให้ต้นตายก็เหลือแต่หัวซึ่งเป็นขิงแก่อย่างเงี้ยนะฮะ เก็บไว้บางส่วน ไว้ทำต้นพันธุ์ ไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะครับ วันนี้ก็พามาชมไร่ขิง ซึ่งอยู่ห่างจากที่ผมปลูกทุเรียนประมาณ 2-3 กิโลประมาณนี้นะครับ ก็เป็นพืชอีกอย่างหนึ่งที่ปีนี้ทำให้เกษตรกรที่ปลูกเนี่ยนะครับ ลืมตาอ้าปากได้เลยล่ะนะฮะ ก็พามาเที่ยวชม ก็เป็นพืชอีกอย่างหนึ่งที่มีราคามากๆนะครับในปีนี้ แต่ก็มีความผันผวนของราคา แล้วก็วิธีการทำขั้นตอนการทำการดูแลรักษาเนี่ยก็ถือว่ายากมากกันนะครับ ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมวันนี้พามาชมไร่ขิงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ